สวัสดีครับพบกับผมนะครับ PunZa Gamer นะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดับไฟง่ายๆครับสำหรับคนที่บ้านไฟไหม้นะฮะแล้วไม่มีทางดับนะครับไปดูกันเลยนะครับว่ามันทำยังไงกันนะครับ วิธีนี้ได้มาจากน้องผมเองครับขอเสียงคนทำนะครับ
มามามา
ได้ยินเสียงแล้วนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
นั่นนะครับคือเสียงคนทำนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับรอให้ไฟไหม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกันนะครับ รอให้ไฟไหม้นะครับมึงจะไหม้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องรอนะครับ ไม่เร็วๆดิรีบรีบรีบนะครับ รีบนะครับจังหวะนี้ ไม่เร็วๆดิ รออะไร เดี๋ยวเราไปมันจะไหม้ยังนะ มึงไหม้เร็วๆดิ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา
ถ้าแหลกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเรารอให้มัน ไหม้ก่อนนะครับ จะไหม้ไหมจง ทุบไปนะครับเดี๋ยวจะทุบไปนะครับ ใช่เรื่องไหมวะ รอให้มันไหม้ดิวะ เอามันจะไหม้ไหมเนี่ย ในจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้มันไหม้ มันไม่ไหม้นะครับ ขุดไปนะ ขุดไป ว้ายลาวานะครับ ขุดไปต่อ ไหม้แล้วนะครับ จะไหม้สักทีไหมจะไหม้ไหม ไหม้ดิรออะไร มันไม่ไหม้นะครับ เป็นไรวะแม่งอยากให้ไหม้ก็ไม่ไหม้กัน ขุดใหม่นะครับ ขุดใหม่ ไหม้สักทีสิวะ
สวัสดีทำงานน้อยนายเนาะ
นะครับ ไปดูกันนะครับว่ามันจะไหม้ไหมนะครับมันก็ไม่ไหม้นะฮะ ไปดูข้างหลังกันครับ ไหม้แล้วนะครับโอ้โห อย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอ้หายไปครึ่งนึงวิธีทำให้ไฟหยุดไหม้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ให้เราไปที่จุดที่ไฟไหม้นะครับ เดี๋ยวเราว้า แหลกเหลือเกินนะครับ ไฟมันไหม้แล้วนะครับโอ้โหไหม้ทั้งบ้านเลยนะครับ เฮ้ยต้องไปดับไฟนะเป็นดับเพลิงเป็นนักดับเพลิงนะครับ เฮ้ยบ้านไฟไหม้ สมมติว่ามันเป็นเงี้ยให้เราทุบไปนะครับทุบหน้ามันก็จะหายนะครับ เฮ้ยมันเป็นสูตรของน้องผมเองนะครับ ง่ายๆโอ้ยทุบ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  ทุบหายแล้วนะครับดับแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย นะครับ จะดับไหม มันไม่ดับนะครับต้องไปทุบ เดี๋ยวเรารอตรงนี้นะครับ ดับแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้ามัน ไม่แหลกก็เร็วหน่อยนะครับดูของ NPC นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ and subscribe and share comment กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี